สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้นะคะเรามาเปิดบ้านเดี่ยวชั้นเดียวให้ชมกันนะคะ หลังนี้นะคะจะเป็น บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ที่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ บ้านเลขที่ 7/87 นะคะ ตรงนี้เราก็ยืนอยู่หน้าบ้านนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานะคะ แต่ละหลังจะมีพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาพื้นที่เยอะๆนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ พื้นที่เยอะสุดก็ 127 ตารางวานะคะ ก็สามารถเข้ามาชมบ้านได้นะคะ ได้ทุกวันเลยโครงการของเรานะคะสำนักงานขายนะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะหน้าบ้านนะคะ ก็สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันนะคะ ประตูรั้วนะคะ ก็เป็นประตูรั้วสแตนเลสนะคะ สลับลายไม้แบบนี้เลยนะคะ สวยนะคะ สวยมากแล้วก็มีความแข็งแรงนะคะ รั้วบ้านนะคะก็สูงนะคะ เพื่อเป็นความเป็นส่วนตัวของลูกค้านะคะ แล้วก็บริเวณรอบบ้านค่ะ เราก็ปลูกหญ้าไว้นะคะ ทุกหลังเลยนะคะ ส่วนหน้าบ้านนะคะ ก็จอดรถได้ถึง 2 คันเลยนะคะ แล้วก็รอบๆบ้านค่ะ เราก็จะมีก๊อกน้ำแบบนี้นะคะ ไว้ให้ลูกค้านะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ ในการใช้งานของลูกค้าเลยค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูในตัวบ้านกันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนะคะ เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ นี่เราก็ได้จัดเฟอร์นิเจอร์ไว้นะคะ โซฟานะคะ แล้วก็ชั้นวางทีวีนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเราค่ะ ก็จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะมาดูห้องนอนข้างหน้านะคะ ห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนในส่วนของข้างหน้านะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ นี่ห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะมีช่องแสงนะคะ แบบนี้เข้าห้องน้ำตอนกลางวันนะคะ ก็ไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เพราะว่ามีช่องแสงให้นะคะ ลูกค้าดูนะคะว่าพื้นที่ยังเหลือเยอะเลยนะคะ ขนาดเราวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เตียงนอนนะคะ เตียงใหญ่เลย 6 ฟุตนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนะคะ บ้านของเรานะคะจะมีประตูหน้าต่างเยอะมากนะคะ เพื่อความโปร่งนะคะ โล่งสบายฝ้านะคะ ก็สูงกว่า 3 เมตรเลยนะคะ เพื่อความโปร่งโล่งสบายนะคะ อยู่ในตัวบ้านก็จะไม่รู้สึกว่าร้อนนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ เราก็จะโต๊ะรับประทานอาหารไว้นะคะ เป็นสีที่นั่งค่ะ ยังมีโซฟาไว้นั่งเล่นอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ สามารถออกไปข้างบ้านได้นะคะ เดี๋ยวไปดูอีก2ห้องนอนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำรวมนะคะ ตรงนี้อยู่ระหว่างห้องนอน2ห้องนอนนะคะ นี่จะเป็นห้องนอนหลังค่ะ อันนี้ห้องนอนหลังนะคะ ลูกค้าดูนะคะว่า โครงการของเรานะคะ ติดกับธรรมชาติค่ะ บรรยากาศเงียบสงบนะคะ ไปดูในครัวกันนะคะ ในส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวของเรานะคะ ก็จะมีซิงค์แบบนี้นะคะ ไว้ทุกหลังเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาอยู่ค่ะ ก็ไม่ต้องต่อเติมเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราทำไว้ ทุกหลังเลยนะคะ เป็นซิงค์ล้างจานแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมี ตู้นะคะ วางหม้อข้าวแบบนี้นะคะ ลูกค้าดูนะคะว่าพื้นที่นะคะยังมีเหลือเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูหลังบ้านกันนะคะ ตรงนี้ในส่วนของหลังบ้านค่ะ ก็จะมี ที่วางแทงน้ำนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าก๊อกน้ำของเรามีรอบบ้านเลยนะคะเพื่อความสะดวกในการใช้งานของลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะ จองบ้านอยู่ที่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแล้วก็ทาวน์โฮม2ชั้นนะคะ แล้วก็มีของแถมอีกหลายรายการเลยนะคะ เป็นทั้งส่วนลดเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ ของแถม แอร์นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมบ้านได้ที่โครงการของบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกนะคะ ก็ สามารถโทรมานะคะ หรือไม่ก็ inbox มาทางเพจนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้นะคะ แล้วก็จะมี ถ้าลูกค้าไม่สะดวกก็อีกช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรค่ะ ก็จะเป็นเบอร์โทรนะคะ 0902268199 นะคะ แล้วก็ 07432856 567 นะคะ วันนี้เราก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ